ที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยฮะคุณปุ้ม
ชลบุรียังไงกับคนร้ายรายนี้จะบอกว่าเอ๊ะเป็นโจรที่มีคุณธรรมก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะเขาเป็นโจร
ทำไม เป็นโจรแล้วจะมีคุณธรรมได้ด้วยเหรอ
คือเขาขโมยรถไปคุณผู้ชมแต่ว่าในรถเนี่ยมันมีกระเป๋ามันมีทรัพย์สินมีของมีค่าเขาเอารถไปแต่เขาเอากระเป๋าที่อยู่ในรถเนี่ยมาคืนมาฝากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเอาไว้ค่ะนี่วงจรปิดจับภาพเนี่ยผู้ชายคนนี้คนร้ายสวมหมวกแก๊ปสีเหลืองนะคะใส่หน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้าเดินเข้าไปในโรงเรียนแล้วไปที่ป้อมยามส่งกระเป๋าสะพายสีดำให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยค่ะยื่นให้แล้วบอกพี่เดี๋ยวมีคนมาเอาพอรปภ.ถามใครที่จะมารับชื่ออะไรไม่ได้ตอบนะคะแล้วก็รีบจ้ำออกจากโรงเรียนไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ชายคนนี้ไปก่อเหตุขโมยรถยนต์ของผู้เสียหายคือนางเสริมสกุลอายุ50ปีเรื่องก็คือนางเสริมสกุลเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ศรีราชาบอกว่าตัวเธอถูกคนร้ายขโมยรถไปและเป็นรถของเพื่อนด้วย
ฮะ ครับ
รถของเพื่อนที่มาฝากไว้ที่บ้านโดยลูกสาวเนี่ยมาที่บ้านจากนั้นเนี่ยมาขอยืมรถต้องการจะออกมาทำบุญที่โรงเจสว่างประทีปศรีราชาที่ชลบุรีค่ะขับรถไปโรงเจไปทำบุญปรากฏว่าทำบุญเสร็จปุ๊บออกมาจะกลับบ้านไม่เจอรถแล้วค่ะหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็ได้รับแจ้งจากโรงเรียนแห่งหนึ่งบอกมีบุคคลต้องสงสัยเอากระเป๋าสะพายสีดำมาฝากไว้ที่ป้อมยาม
ครับ
ไม่บอกไม่กล่าวอะไรพอตรวจสอบสิ่งของต่างๆในกระเป๋ามีทั้งสร้อยคอทองคำหนัก1บาทเงินสด 2,000 บาทกุญแจรถคันนี้ที่เขาขโมยไปก็อยู่ในกระเป๋าคันนั้นอยู่ในกระเป๋าใบนั้นด้วยนะคะก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็ประสานหาเจ้าของกระทั่งมาพบผู้เสียหายนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ตรวจพวกภาพกล้องจากกล้องวงจรปิดนะครับคุณผู้ชมก็ไปพบรูปพรรณสันฐานของคนร้ายแล้วนะฮะแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามหาเบาะแสของคนร้าย ส่วนสาเหตุที่ก่อเหตุนะครับตอนนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถที่จะชี้ชัดได้นะครับแต่ว่าคนร้ายคนนี้ลักษณะก่อเหตุ มันแปลกนะฮะก็คือคืนกระเป๋าแล้วก็กุญแจรถแต่รถเก๋งเนี่ยขนาดนี้ยังหาไม่เจอนะอันนี้มาแปลกเลยนะครับแล้วรถเก๋งอยู่ไหนแล้วครับ
คือบางคนบอกเอ๊ะนี่หรือเป็นเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์หรือเปล่าเขาเลยมีกุญแจอีกดอกไหมมาเอารถไปได้เนี่ยคือเรื่องนี้มันมีความแปลกๆอยู่คุณผู้ชม
เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมจากจังหวัดชลบุรีฮะตัดภาพไปที่จังหวัดบึงกาฬกันหน่อยเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้พิลึก ซื้อของที่ร้านขายของชำเนี่ยในราคา10 บาทแล้วแถมแผ่นพับด้วยนะฮะซึ่งแผ่นพับตรงนี้คุณผู้ชมครับมันไม่ได้เป็นการโฆษณาใดทั้งสิ้นแต่เป็นแผ่นพับที่ขู่เรียกเงิน 3,000 บาทครับชายคนนี้เป็นผู้ก่อเหตุกล้องวงจรปิดจับภาพได้อายุราวๆประมาณสัก 45-50 ปี สวมเสื้อแขนสั้นสีดำนะฮะกางเกงยีนขายาวแล้วก็สวมหมวกไหมพรมด้วยนะครับแต่ไม่ได้ปิดบังใบหน้าแต่อย่างใดเดินเข้ามาในร้านครับทำทีมาซื้อสินค้านี่ก่อนที่จะเลือกหยิบเอาขนมขบเคี้ยว1ห่อ สังเกตที่มือซ้ายดีๆเมื่อสักครู่นี้นะครับจากนั้น ชายคนนี้ได้เอามือล้วงกระเป๋าด้านซ้ายหยิบเหรียญ10 1เหรียญออกมาจ่ายค่าขนมซึ่งมาพร้อมกับกระดาษอีก1ใบ
นี่วางไว้ให้ละค่ะ
พับเอาไว้ เจ้าหน้าที่เขาก็เลยคลี่ออกมาดูนะครับพอเจ้าของร้านเห็นปุ๊บก็เลยเปิดดูก่อนพบว่าภายในเนี่ยระบุข้อความประมาณว่า ฝน คงรู้ดีนะว่าครอบครัวฝนทำอะไรกับครอบครัวผมไว้บ้าง ในเมื่อกฎหมายไม่มีผมจำเป็นต้องใช้กฎหมู่ ผมจำเป็นใช้เงิน 3,000 บาทและผมจะนั่งรอ15 นาที สุดแท้แต่ใจออกจากใจครับผมชัดเจน เขียนอย่างเงี้ยฮะ
แปลว่าอะไรอ่ะคือยังไงเนี่ย
เอา ไม่รู้สิฮะเจ้าของร้านเห็นท่าไม่ดีนะครับรีบโทรหาสามี ให้กลับมาในที่เกิดเหตุนะครับส่วนชายคนดังกล่าวก็เดินหายไปเลยซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณสัก1 ทุ่มของวันที่30 สิงหาคมที่ผ่านมานี่เอง ที่ร้านขายของชำแห่งหนึ่งในหมู่บ้านโนนยางคำ อยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬฮะ
อ้าวทีนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะไปเจอกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็บอกว่าตัวเธอเนี่ยชื่อฝนจริงๆแต่ไม่ได้รู้จักกับชายคนนี้เป็นการส่วนตัวรู้จักแค่ว่าเป็นลูกค้าค่ะที่ผ่านมาเคยเห็นมานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านแต่ก็ไม่บ่อยหลังเกิดเหตุเนี่ยไปสอบถามชาวบ้านก็ทราบว่าผู้ชายคนนี้เพิ่งถูกภรรยาทิ้งไปอาจจะเกิดอาการเหมือนชาวบ้านเขาใช้คำว่าเพี้ยนเพี้ยนนะเขาบอกแบบนี้ไม่รู้ว่ามียาเสพติดมาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะเลยอยากฝากเตือนภัยกับเจ้าของร้านเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้สูงอายุเฝ้าร้านอยู่คนเดียวตามหมู่บ้านระมัดระวังกันหน่อยนะคะฟังเสียงเจ้าของร้านกันค่ะ
ก่อนที่จะมาเกิดเรื่องคือนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านตรงข้าม
ค่ะ
นั่งมาโอ้เป็นเดือน2 เดือนก็นั่งเพราะเพื่อนเขาอยู่นั่นนะ
นั่งแล้วก็มองมาทางนี้บ้างไม่มองบ้างอะไรบ้างเราก็ไม่ได้สังเกตเนาะ
ใช่ ใช่ไม่ได้สังเกตค่ะ
แต่ก็คือไม่เคยไปบ่นไปว่าอะไรให้เขา
ไม่เคยคุยไม่มีเรื่องคุยกัน้
โอ ค่ะค่ะค่ะกลัวไหมคะ
โอ้หายทั้งพอเกิดเรื่องก็เนาะ <laughs> กลัว
โอ้กลัวเนาะ
เราก็อยู่ของเราตรงนี้เราก็ไม่รู้เขาคิดอะไรคนเราอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเจอแบบนี้ใครจะไม่กังวลนะคุณฝนเขาก็เช่นเดียวกันอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเจ้าของร้านบอกว่าคุณตำรวจช่วยจับคนร้ายให้ทีได้ไหมมาก่อเหตุขโมยทุเรียนแล้วก็ผลไม้อื่นๆในร้านเนี่ยเป็นครั้งที่10แล้วนะคะวงจรปิดจับภาพคนร้ายนะเป็นผู้ชาย3คนใส่เสื้อกันหนาวมาปิดหน้าปิดตาอีกด้วยมุดเข้าไปในร้านขายทุเรียนในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะเดินไปทั่วร้านเลยหรือค้นหาของมีค่าแต่พอไม่เจอของมีค่าหันไปคว้าอะไรทุเรียนค่ะยังไม่พอเห็นผลไม้อื่นๆเอาไปด้วยรวมมูลค่าของเนี่ยหลายรายการมูลค่ากว่า10,000 บาทนะคะแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกเกิดขึ้นแบบนี้นี่เป็นครั้งที่10แล้วนะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังร้านผลไม้แห่งนี้แล้วอยู่ที่ตลาดหนองสาหร่ายตำบลหนองสาหร่ายค่ะไปเจอกับคุณอ้อมเป็นเจ้าของร้านบอกว่านอกจากร้านของตัวเองที่โดนขโมยแล้วเนี่ยร้านใกล้เคียงก็โดนเหมือนกันแล้วส่วนใหญ่ผลไม้ที่หายคือทุเรียนแล้วก็มีผลไม้กระป๋องด้วยแล้วมาทีนะขนไปครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหเอาไปเยอะเลยตอนแรกๆเห็นภาพจากวงจรปิดก็นึกว่าเป็นเยาวชนที่ผ่านมาเนี่ยอะ คิดว่าเป็นเยาวชนติดป้ายเตือนสติก็แล้วกันยังไม่แจ้งความยังไม่เอาเรื่องก็แล้วกันแต่ปรากฏว่าคนร้ายย่ามใจสิคะกลับมาก่อเหตุเหมือนเดิมค่ะก็เลยไปแจ้งความเคยแจ้งความไว้แล้วที่สภ.หนองสาหร่ายแต่นี่แหละค่ะครั้งที่10มาก่อเหตุจับตัวคนร้ายยังไม่ได้นะคะ
ครับ 10 ครั้งเลยเหรอ
10 ครั้งแล้วอ่ะ